สวัสดีค่ะ เพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ พบกันเช่นเคยกับน้องปิยาพระญาติญาติฝากขายนะคะ อี พี นี้ อี พี ที่สองสองห้า มีพระเครื่องพระบ้านเก่าๆสวยๆนะคะ ให้พี่ๆได้รับชมเช่นเคย เปิดรายการองค์ละ สองร้อย บาทนะคะ ทุกรายการ พี่ๆชอบรายการไหน โทรหรือทักไลน์กันเข้ามานะคะ ได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง หก ห้า หก เก้า ก่อนรับชมฝากพี่ๆเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องปิยาด้วยนะคะรายการที่หนึ่ง พระสมเด็จ พิมพ์ใหญ่ วัดระฆังนะคะ เก่าๆแห้งๆนะคะ เปิดให้พี่ๆสองร้อยบาทนะคะรายการที่สอง พระสมเด็จ เจ้าคุณนอนะคะ รุ่นแรกนะคะ รายการที่สาม พระสมเด็จ พิมพ์ฐานแซมนะคะ เก่าๆนะคะ รายการที่สี่ พระสมเด็จ วัดเกตนะคะ เจ็ดชั้นนิยม รายการที่ห้า จิ้งจกคู่แกะเก่าไม่รู้ที่นะคะ มาในพร้อมเลี่ยมนะคะ รายการที่หก พระรูปหล่ออินโดจีน รุ่นแรกนะคะ เก่าๆเดิมๆนะคะ รายการที่เจ็ด พระหลวงปู่ทวด เตารีดใหญ่นะคะ มีตอกโค้ดด้านหลัง ฉอนะคะ รายการที่แปด พระรูปหล่อหลวงพ่อเงิน รุ่นแรกนะคะ วัดป่ามะไฟนะคะ รายการที่เก้า กุมารเรียกทรัพย์ หลวงพ่อเต๋นะคะ หลวงพ่อเต๋คงทองนะคะ รายการที่สิบ พระลีลา กล้วยตาก กุถ้ำหีบ จังหวัดสุโขทัยนะคะ รายการที่สิบเอ็ด ปลัดขิก หลวงพ่อเหลือนะคะ วัดสาวชะโงก รายการที่สิบสอง พระผงรุ่นสุริยันจันทรานะคะ รุ่นแรก ปีสามศูนย์นะคะ รายการที่ยี่สิบสาม รายการที่สิบสามนะคะ พระสมเด็จ จิตรลดารุ่นแรกนะคะ สวยๆนะคะ เก่าๆ รายการที่สิบสี่ เหรียญหล่อหลวงพ่อเงิน หลังใบโพนะคะ วัดห้วยเขนนะคะ รายการที่สิบห้า พระนาคปก เนื้อดิน กุนาดุลนะคะ รายการที่สิบหก พระชินราช ใบเสมา เนื้อชินนะคะ เก่าๆเดิมๆนะคะ รายการที่สิบเจ็ด พระสมเด็จ บึงสุเรนนะคะ เก่าๆนะคะ รุ่นแรก รายการที่สิบแปด พระสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายนะคะ กุเก่านะคะ รายการที่สิบเก้า เหรียญหลวงพ่อเดิม รุ่นแรกนะคะ เดิมๆนะคะ รายการที่ยี่สิบ พระหลวงปู่ทวด เนื้อว่านนะคะ รุ่นพิมพ์เล็กนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ด พระขุนแผนคู่ วัดบ้านก่างนะคะ รายการที่ยี่สิบสอง พระผงสุพรรณ เนื้อดินนะคะ สีดำๆนะคะ รายการที่ยี่สิบสาม พระรอดพิมพ์ใหญ่ สวยๆนะคะ เก่าๆ รายการที่ยี่สิบสี่ พระล่วงยืนเนื้อชินนะคะ จังหวัดลพบุรีนะคะ รายการที่ยี่สิบห้า พระเนื้อผงวัดไร่ขิงนะคะ ปีหนึ่งหก รายการที่ยี่สิบหก ตะกรุดกระดาษสานะคะ หลวงปู่บุญนะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ด พระรูปเหมือนหลวงพ่อจงนะคะ เก่าๆ รายการที่ยี่สิบแปด พระซุ้มกอ พิมพ์ใหญ่ ลายกนกนะคะ รายการที่ยี่สิบเก้า พระลีลา ภูจีบนะคะ กีบจำปา วัดทุ่งเศรษฐีนะคะ รายการที่สามสิบ พระยอดขุนพล ของดี เมืองเหนือนะคะ รายการที่สามสิบเอ็ด พระปิดตาเก่าไม่รู้ที่นะคะ รายการที่สามสิบสอง พระงบน้ำอ้อย เนื้อดินนะคะ เก่าไม่รู้ที่นะคะ เช้านี้ลงครบ สามสิบสอง รายการแล้วนะคะ พี่ๆชอบรายการไหนขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ช่องทางการติดต่อ โทรหรือแอดไลน์กันเข้ามานะคะ ได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง หก ห้า หก เก้า เปิดรายการองค์ละ สองร้อย บาททุกรายการนะคะ ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะคะ สวัสดีค่ะ